ถูกและดีมีอยู่จริง เน้นการบริการคุณภาพรสชาติ
สวัสดีครับเพื่อนๆ thaifranchisecenter ครับผมอยู่กับคุณกรวิทย์กีรติกุลธนาหรือคุณตีนะครับที่เป็น Country Manager ของแบรนด์ Ai-CHA นะครับสวัสดีครับคุณตีครับ
สวัสดีครับ
Ai-CHA หรือ Ai-CHA อ่านว่าอย่างไรครับ
ถ้าตรงๆเลยตามชื่อจริงคือ Ai-CHA ไอที่แปลว่ารักชาที่แปลว่าชารักในการดื่มชาเป็นคอนเซปต์ของเราก็คือดื่มชาได้ทุกวันไม่ว่าจะผู้ใหญ่เด็กต่างๆก็คือสามารถดื่มชาได้
ครับ ครับ ซึ่ง owner เป็นคนจีน
owner คือคนจีนแต่สาขาแรกที่เราเปิดคืออยู่อินโดนีเซียแล้วก็เพิ่งบุกตลาดต่างประเทศประเทศแรกก็คือประเทศไทยสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามกัมพูชา
ครับ Ai-CHA นี่ก็มีเมนูหลากหลายมากมายนะ
ของเรามีทั้งหมด50กว่าเมนูครับ
ครับ
ไอศครีมเรามีทั้งหมด3รสวานิลามัทฉะ sea salt เครื่องดื่มมากกว่า40กว่าเมนู
ที่อินโดนีเซียตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับ
400กว่าสาขาแฟรนไชส์
สัดส่วนของแฟรนไชส์แล้วก็สัดส่วนของบริษัทแม่เท่าไหร่ครับ
95% ของเราเองประมาณ 5%
ในไทยตอนนี้มีกี่สาขานะครับ
ตอนนี้เราเปิดแล้วทั้งหมดประมาณ30กว่าสาขามีการเซ็นสัญญาแล้วก็อยู่ในช่วงระหว่างตกแต่งและออกแบบ70กว่าสาขาครับ
รูปแบบการลงทุนแฟรนไชส์นี้เราต้องมีเงินในกระเป๋าสักเท่าไหร่ครับคุณตี
ประมาณ 1.2 ถึง 1.5 ล้านบาทครับ เพราะว่าในส่วนของแฟรนไชส์เราจะมีค่าอุปกรณ์ประมาณ 420,000 กว่าบาท เป็นค่าอุปกรณ์ภายในร้านทั้งหมดเลย เครื่องทำไอศกรีมเครื่องทำน้ำแข็งก็คือแทบที่จะเปิดร้านได้
ครับ
100% เลยครับ แล้วก็จะมีในส่วนของวัตถุดิบเปิดร้านครั้งแรก เราจัดมาเป็นเซตให้เพียงพอต่อการขาย 1 เดือน ค่าตกแต่งเนี่ยแล้วแต่พื้นที่ เพราะว่าของเราเริ่มต้นที่ 20 ตารางเมตร ขึ้นไปสามารถเปิดสาขาได้เลย
ไป
หรือว่าจะ100 กว่าตารางเมตร2คูหา3คูหา ค่าแฟรนไชส์เท่าเดิม แต่ค่าตกแต่งอาจจะเพิ่มขึ้นแล้วแต่ขนาดของพื้นที่ หรือณตอนนี้เราก็มีโมเดลใหม่ก็คือบ้านน็อกดาวน์ตู้คอนเทนเนอร์ 20 ตารางเมตรสามารถเปิดร้านได้เลยครับ เพราะว่ามันลงทุนน้อยคืนทุนเร็ว แล้วก็สามารถย้ายได้ เราก็จะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นเช่นค่าประกันแฟรนไชส์ 50,000 บาท
เข้ากัน
เราจะคืนให้หลังจากจบสัญญา สัญญาเราเซ็นกันทุกๆ 3 ปี เราจะคืนให้ 100% ถ้าไม่มีการทำผิดกฎ อีกค่าใช้จ่ายหนึ่งที่ต้องจ่ายทุกปี คือค่าแฟรนไชส์อยู่ที่ 60,000 บาทต่อปี
ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้จะบอกว่าคุณตีมีสิ่งพิเศษเตรียมมาให้กับเพื่อนๆ thaifranchise ที่ดูคลิปนี้ด้วย
เราจะฟรีให้ในส่วนของค่าแฟรนไชส์ปีแรก ค่าออกแบบอีก 10,000 บาท ค่าสำรวจพื้นที่ 10,000 บาท ค่า train อีก 1 บาท รวมมูลค่าประมาณ 90,000 บาทสำหรับช่องของ thaifranchise เท่านั้น เคสนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 5 เดือนคืนทุนเขาขายดีครับประมาณ
ครับ
500 แก้วต่อวัน
คืนทุนได้ภายใน5เดือนที่เหลือคือ2ปีกว่าๆเนี่ยคือเป็นกำไรแล้วทำเลไหนครับ
อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนี่แหละครับ อยู่ในห้างสรรพสินค้า สาขานี้ก็คือเป็นวัยรุ่นสร้างตัว ไม่เคยทำธุรกิจใดมาก่อน
ไม่เคยทำธุรกิจอะไรมาก่อน
ใช่ โตไปพร้อมกับแบรนด์เรา
ที่อินโดนีเซียเนี่ยคุณตีเคยบอกผมว่าตลาดนี้มันมีสตาร์ทอัพเกี่ยวกับธุรกิจเยอะมากเลยเนาะ
โดยเฉพาะในส่วนของ soft serve ต่างๆเนี่ยครับ ลักษณะธุรกิจเดียวกันที่นู่นมีมากกว่า 10 แบรนด์ ซึ่งแข่งขันกันดุเดือดมากแต่ตอนนี้ก็คือเน้นในส่วนของการบริการคุณภาพรสชาติ
โอเค 3เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราโฟกัสนะตอนนี้สำหรับตลาดไทยท้ายสุดนี้ละให้คุณตีแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุน
ถูกครับ ถูกครับ สำหรับคนที่สนใจที่อยากจะเปิดแฟรนไชส์หรือว่าอยากเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง สามารถที่จะเข้ามาศึกษาสอบถามรายละเอียดต่างๆ ที่อยากรู้เชิงลึกสามารถสอบถามได้ที่ LINE แอดมีแอดข้างหน้าแล้วก็ไอ thailand ได้เลย แล้วก็ Facebook ก็ Ai-CHA thailand
คนที่มีทำเลอย่างเดียว แต่ไม่แน่ใจว่าทำเลเราอะเปิดแล้วมัน work หรือไม่ก็ติดต่อได้
ติดต่อได้ครับ มีบ้าน มีอาคารพาณิชย์อยู่แล้ว ว่างอยู่ไม่รู้จะทำอะไร หรือถ้าสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ก็สามารถติดต่อเราได้ เพราะเรามี partner หรือว่าพื้นที่ที่เราสามารถที่จะหาให้ได้
โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีธุรกิจแฟรนไชส์น่าสนใจน่าลงทุนอีกเยอะแยะมากมายสำหรับวันนี้ผมและคุณตีขอลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add LINE เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187